เราจะไปเที่ยวกันนะครับ <laughs> บรรยายไหม เอา บ้านมันสิลอดอุโมงค์บ่พาลอดตัวนี้
เฟื่อฟ้าเนาะ
นี่ตั้งกล้องว่าสิลอดอุโมงค์กำลังสิพากนะกำลังจะลอดอุโมงค์นะครับกำลังสิวางสิแม่จุดหมายปลายทางที่ชลบุรีเด้อค่ะพี่น้องรวยมื้อนี้มีแมวไปนำเด้อพี่น้องรวยเอารวยมานี่สิไหนอะแมวบ่เคยขึ้นรถห้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่หลังรถน่ะ <laughs> เอารวยสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ว่า ไม่เอาจะเมา เมากินเลย
มังกรอ๋อมันไม่ใช่กล้องหน้าเนาะแม่ลืม
ไหน
<laughs> แมวเมารถจะเอาแมวไปฝากไว้อ่ะ
โอ้โหนี่ไง
ตรงเขารับแมวเนาะเขารับเลี้ยงแมวนะแม่
ร้องไห้ คิดว่าจะพาไปโรงพยาบาล
เอาขึ้นมานั่งบนตะกร้าให้ไปเลย
มือละ250 คืนละ 250 บาท
พุ่งมานั่ง เห็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเอามาให้เห็นวิวข้างหน้านี่มาดูเซ็นทรัลที่รวยรวยมาดูเซ็นทรัลมาดูท้องฟ้านี่เห็นไหม <laughs> แมวเมารถเลยให้ดูบรรยากาศเมืองขอนแก่นนะพี่น้องข้างหน้าคือเซ็นทรัลเด้อเซ็นทรัลเซ็นทรัลอยู่หลังคอนโดนะตอนนี้รถกำลังติดไฟแดงอยู่สามเหลี่ยมนะคะ
เนี่ย
แยกมะลิวัลย์ดอกปีนี้ดอกคูณคือบ่ค่อยมีคือร่วงเบิดแล้ว
ยังไม่เมษา
โน่นเห็นเสาไฟเมืองขอนแก่นมาคนน่ะงามงาม นี่ไงดอกคูณ อย่างสวยเลย สัญลักษณ์ของขอนแก่น ดอกคูณ